บ่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่น
อืม
ซื้อมะเขือดีมาพอได้มะเขือคืนนะครับ <laughs>
อืม <laughs> หวานตักจากธรรมชาติครับพี่น้อง
แต่ว่าข้าวโพดก็คันงามหลายก็ก็บ่ดีปานใดเด้อครับนี่ไอ้นี่เพิ่นอยากมีลูกว่าง่ายๆมีลูกแล้วฟักเพิ่นบ่อยากดีปานใดนี่เพิ่นสิมีลูกข้างๆนะครับ
ข้าวโพด ครับ คือ
นี่คือเพิ่นงาม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ หนุ่มโพไซครับผู้เก่าเจ้าเดิมครับ การทำการเกษตรให้มีรายได้ เนาะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ บ้านสวนทงไร่ทงนาป่าข้าวโพดครับพี่น้องครับ สร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้กับพี่น้องเกษตรกรตัวอย่างนะครับหนุ่มหนูนาพาเต้ยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับผมหนูนาครับบันม่วงโป้ครับผม
โซนทางนี้เป็นโซนข้าวโพด
โซนทางนี้เป็นโซนข้าวโพดครับ
พันธุ์ไหนครับหนูนาครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นสวีท เอฟ วัน ตัวนั้นกับสวีท เอฟ วัน คือกันครับแต่ว่าตัวนี้เหลืองตัวนั้นข้าวเหนียวครับ
โอ้
เพราะข้าวเหนียว พวกเอามาสองซองแล้วก็ ข้าวเหลืองกับซองหนึ่งครับ
โอ้เป็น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 สองสายพันธุ์
ครับสองสายพันธุ์
ครับ
แต่ว่ามาปลูกร่วมกันแต่ว่ากับคนละคนละแถวอยู่ดอก เลี้ยวก็ข้าวเหลืองอยู่
อืม
ตัวนี้เพิ่นสีซ่าเนี่ยตัวนี้
ปลูกบนพื้นที่หลายปานใดครับหนูนาครับนี่แปลง
ก็ พื้นที่ก็ประมาณ งานงานเศษๆนี่แหละครับ
ครับ
ประมาณบ่พอไรดอก
โอ้อยู่กลางทงเลยว่าไง
หรือว่า ครับกลางทงครับ
โอ้ เฮาเฮาแบ่งเป็นสอง สองประเภทคือเอ่อข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดหวานสวีท
ครับ โซนนี้โซนนี้เป็นข้าวเหนียวฮ้อนนี่แหละครับนี่ ข้าวเหนียว ต้นสูงแห้ง
โอ้
ท่วมหัวยืนมือบ่ถึงพุ่นละ
อายุการเก็บเกี่ยวเพิ่น ปลูกมาดนปานใดล่ะครับนี่ครับหนูนา
ต้นนี้บ่ครับไอ้ช่วงไอ้ก่อน ก่อนวันที่สิบสองเนาะต้นเดือนเมษายนนั่นแหละครับว่าง่ายๆ
เม ษาพฤษภา
ประมาณวันที่สามที่สี่นี่ละ
เดือนกว่าเกือบสองเดือนบ่
สองเดือนครับประมาณเกือบสองเดือนนี่ละแต่ว่าข้าวเหนียวเพิ่นบ่ถึงบ่ถึงดอกนี่
สองเดือน อื ม ครับระหว่างข้าวเหนียวกับพันธุ์สวีท หวานหวานนี่คือพันธุ์ใดได้เก็บเกี่ยวก่อนหมู่ครับ
แต่ว่า
ต่างกันแนวใด
ตัวเก็บเกี่ยวก็คือ ข้าวเหนียวนี่สิได้เก็บเกี่ยวก่อนครับ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี่สู่โต๊ะข้าวเหลืองบ่ได้ข้าวเหลืองนี่สิได้ถุงหนึงสิประมาณ พันสี่หรือพันห้านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าข้าวเหนียวนี่สิบ่อยากถึงพัน
อืม
ไอ้เมล็ดพันธุ์เพิ่น
เมล็ดพันธุ์ที่สิน้อยกว่าข้าว
ครับ
สวีท
ครับ
พันธุ์สวีทหวาน
เวลาการปลูกก็แตกต่างกันนี่พี่น้อง
เฮ็ดจังไดครับหนูนา
ก็คือขั้นนาแล้งนี่ผมสิปลูกนี่ผมสิปลูกประมาณผมสิเฮ็ดร่องกันมาจังซี่ผมสิปลูกภายในร่องเนาะหน้าแล้งเนาะเพื่อสิปล่อยน้ำเข้า
การเตรียมดินนี่คือเฮายกร่องแนวไหนครับ
ครับ คันเวลาหน้าฝนเฮาก็ยกคู่ขึ้นมาเฮาปลูกทั้งคู่มันนะเพื่อหนีน้ำครับแต่นี่ก็ยังอยากน้ำอยากมาแซ่อยู่
โอ้ ครับ อื
ครับ
มนี่น้ำจะหน่อย
คันหน้าแล้งเฮาก็ใส่ในร่องเลยในคลองเลยเพื่อเฮาสิปล่อยน้ำเข้าเพราะว่าเพิ่นต้องการน้ำหลายครับข้าวโพดนี่ช่วงสิเป็นฟักนี่แห้งต้องการน้ำหลาย นี่พอหักเลยพี่น้องนี่พอดีพอดีนี่ ผมแงะให้เบิ่งนี่
อืม
นี่ครับนี่ เมล็ดครับ
อู้
นี่
บ่มีฟันหลอเลยเนาะ
ม่วงครับม่วงขาวครับ
บ่มีเขียววองเลยนะ
ครับครับ
อู้
ประมาณนี้
ตรงนี้ครับพี่น้องอายุสองเดือนครับ
ครับ ครับ
อืม
นี่ตัวนี้เพิ่นอยากเพิ่นอยากพ่อคักเลยนี่อันสีแดงๆนี่
ครับ
ถ้าสังเกตได้เลยครับนี่ นี่สิแก่ แก่กว่าตัวนี้นะ คันใบเหลืองๆนี่ นี่เมล็ด สิประมาณนี้ครับ
อืมอันนี้ก็สิแก้ขึ้นมาเนี่ย
แก่ดีครับครับแก่ขึ้นมาดี
กับพอดีกินบ่ง่าย
พอดีครับพอดี
ข้อแตกต่างระหว่างข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวกับเอ่อพันธุ์สวิตหวานนี่คือลักษณะทั้งฝักเพิ่นลำต้นนี่ต่างกันแนวใดครับหนูนาครับ
ครับต่างกันก็คือว่าตัวข้าวเหนียวนี่เพิ่นสิฟักบ่ใหญ่ครับฟักบ่ใหญ่ปานใน ข้าวเหลืองครับข้าวเหลืองนี่สิฟักใหญ่ครับตัวนี้
สวิต อืม
สิฟักใหญ่ เวลาการขายมันก็ต้องตัวนี้ก็สิ คันช่วงมันข้าวโพดหลายก็สิสามฟักพุ่นละสามฟักสี่ฟักเศร้าเนาะ
อืม
คันช่วงข้าวโพดหน่อยก็ ต้มไปก็ สองฟักก็ได้ครับสองฟักเก้าบาทจังซี่ฟักละสิบจังซี่นะ
อืม โอ้ข้าวเหลืองนี่สิฝักใหญ่กว่าเนาะหนูนา
ครับฟักใหญ่กว่าครับตัวนี้
อืม
อันตัวนี้มันปลูกจากที่เนี่ยเพื่อว่าเพื่อจำกัดพื้นที่เข้ามาเนาะเพราะว่าที่ผมเตรียม ไถแล้ว ปั้นแล้ว ผัดพอใหญ่แล้วดันดินขึ้นไปผมเลยปลูกเอาเฉพาะพื้นที่แคบนะครับเพื่อมันสิงามเอาง่ายๆครับย่านเพิ่นบ่งามนั่นละเพราะว่าหน้าดินเพิ่นออกไป
อืม ครับ อืมโอ้
เฮาก็เตรียมหญ้าก็หลายครับบ่ต้องหาหญ้ายากให้งัวให้ควายผู้ใดต้องการลำมันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ย ว่าไง ใส่ประโยชน์หลายต่อเนาะ
ครับลำมันนี่
ว่าไงครับ คุณน่ะ
แต่คุปีนี่ขายลำละบาทเด้ช่วงมันบ่มีแต่ว่าหน้าฝนนี่สองลำบาทก็สิได้อยู่ดอกนี่
ครับ อืม เรื่องน้ำเรื่องในเฮาดูแลการจัดการน้ำแนวไหนครับหนูนาครับ
หาอยู่ ก็คือพวกกับปล่อยน้ำไป มาแต่พุละมาแต่เถียงหน้าพุละ
แหล่งน้ำโซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้า
ไอ้ไฟฟ้าครับ
อื
เพราะว่า
มครับ
โซลาร์เซลล์มันก็อยู่ไกลไกลเจ้าของเนาะงัวกินเบิดบางแรง เพราะว่าหน้าฝนเราบ่ได้ใส่น้ำหลายดอกครับฝนตกมานี่ผมหดแต่ตอนมันยังน้อยเท่านั้นนี่
อืม ครับ
บางเนี่ยไอ้โซนนี่มันมันอยากเหลืองเพราะว่าฝนอยาก
อืม
ฝนอยากมาหึ่มมันครับนี่
โอ้
นี่ เพิ่นอยากเหลืองนี่
ฝนหึ่มหมายถึงว่าน้ำหลายโพดว่าไง
น้ำหลายโพด <laughs> น้ำหลายแต่ว่าก็สิพอได้เก็บอยู่ดอกฟักเพิ่นก็ดีฟักบ่ใหญ่
โอ้ ครับ อืม เนี่ยครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกห่างนั่นนะ
ครับ ประมาณไร่สองไร่โอ้ละงานสองงานบ่ครับหนูนา
ครับครับ
เบิดเมล็ดพันธุ์สองสายพันธุ์นี่ เบิดไหลไปได้ครับหนูนาครับ
ไอ้ต้นนี้สามสามถุงเท่าไหร่ได้ครับ
สามถุง
สามถุงถุงละสองร้อยห้าสิบอีหยังก็ขึ้นครับพี่น้องแต่กี้มัน ข้าวเหนียวนี่สี่สองร้อยสามสิบเนาะ
อืม
ข้าวเหลืองนี่สองร้อยเศร้า
โอ้ข้าวเหนียวแพงกว่า
ข้าวเหลือง ครับข้าวเหลืองนี่ถือกลัวข้าวเหนียวนี่สิแพงกลัวแต่ละเมล็ดพันธุ์สิได้น้อยกว่านะครับ
อืม
เวลามาขายฟักก็ต้องหลายฟักกว่าข้าวเหลืองนะ
ครับ
หลายฟักกว่าข้าวเหลือง ข้าวเหลืองเนี่ยเมล็ดพันธุ์หลายแต่ว่ามาขายเป็นฝักบางที่ก็ สองฝัก เศร้าบาทก็ได้ครับคันฝักใหญ่เด้โซนทางนี้สิใหญ่เนี่ยอยู่ดอกทางนี้
ครับ
มันแก้วก็มีครับพี่น้องมันแก้วซื้อช่วงแรกนั้นยอดละบาทครับม่วนนี่
อืม ผสมผสาน
ครับ
มันเกี่ยวกับมี
มันแก้วซื้อเขาเจ้ามายอดละบาทดิ
บัดนี้แพ้เลย
บัด คันเจ้าของมีใจคันขายยอดละบาทนี่คันมีผู้ซื้อนี่ได้หลายบาทเติบได้ครับ
มันแก้วพันธุ์ไหนครับนี่
พันธุ์ของไอ้ ไปฟันพันธุ์ฝรั่งพวกกับโบจักคือกัน ครับผม
ระหว่างข้าวเหนียว กับข้าวเหลืองที่เขาปลูกนี่ข้าวโพดสองสายพันธุ์นี่ การได้รับความนิยมนี่ อย่างไหนพันธุ์ไหนขายดีกว่ากัน
ไอ้
ครับ
กะว่าขายดีบ่ครับเพราะว่ามันสิซ้ำๆกันนั่นล่ะมันมักบ่คือกันครับคนเฮา
แล้วแต่มัก
คนเฮามักบ่คือกันลางเทื่อเฮาข้าวเหลืองไปก็มีข้าวเหนียวบ่ครับ
อืม
<laughs> กันข้าวเหนียวไปก็ข้าวเหลืองบ่ครับแต่ว่าผมว่ามันซ้ำๆกันล่ะครับ
ถามหา ถาม สูสีกันเนาะ
สูสีกัน
ก็เลยปลูกคู่ขนานกันเลย
คู่ขนานกันครับ
โอ้
พ่อข้าวโพดผมเนาะ
อืม
บางเทื่อเพิ่นสิผสมพันธุ์กันนี่ครับออกมารสชาติก็โอ้คือแซ่บแต่เพราะว่า
คือ
เหนียวนุ่มหวานเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นสิผสมพันธุ์กันครับเกสรนี่
โอ้
ลางเทื่อกับฟักใหญ่เด้ ข้าวเหนียวก็สิฟักใหญ่เพิ่นผสมพันธุ์กับข้าวเหลืองนะครับ
โอ้
บางเทื่อออกสีอยากสามสีเพิ่นก็มีนี่
เอ้าแสดงว่า
แต่ว่า
ข้าวโพดเท่านี้เป็นลักษณะโดดเด่นจังหนึ่งก็คือว่าระหว่างพันธุ์
กัน ครับ
ข้าวเหนียวกับข้าวเหลืองนี่ผสมเกสรพันธุ์กันนี่คือเฮ็ดให้ได้รสชาติที่
ครับ แม่นครับผม
ดี
รสชาติดีอยู่
โอ
ครับ
้
ข้าเจ้าก็ติดใจอยู่เด้
ครับครับ
บางทีนั่นเอาไปผู้ใดเป็นเบาหวานจะกินเด้อข้าเจ้าว่า
<laughs>
แต่ว่าก็ข้าเจ้าก็กินคือเก่าแหละครับ
รสชาติหวานพอดี
ครับผม
หวานตัดจากธรรมชาติครับพี่น้อง
แต่ว่าข้าวโพดกับขั้นงามหลายก็กับบ่ดีปานใดเด้อครับนี่ไอ้นี่เพิ่นอยากมีลูกว่าง่ายๆมีลูกแล้วฟักเพิ่นบ่อยากดีปานใดนี่เพิ่นสิมีลูกข้างๆนะครับ
ข้าวโพด ครับ คือ
นี่คือเพิ่นงามครับ
ว้า
เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นสิมีลูก
สังเกตว่า
ลูกออกมาจังซี่ครับ
โอ้เฮาแก้ไขแนวไหนครับ
ไอ้แก้ไขคือว่าผมก็เวลาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะก็เฮ็ดมาฮอดแถวนั่นล่ะแถวนี้เฮ็ดมาบ่ฮอดก็เอาตัวนี้ออกครับนี่คันแก้ไขนี่
อืม ครับ
คันบ่ออกก็ฟักเพิ่นสิน้อยๆลางเทื่อน่ะนะ
อืม
ลางเทื่อสามอันก็มีครับซ้อนกันขึ้นมา
อืมเฮาก็ต้องเอ่อเอาออกให้เพิ่นนำ
เมียนมาจัดการออกครับเมียนครับ
เพื่อให้เพิ่นบ่แย่งอาหารกัน
เมียนครับผม
โอ้
เพิ่นสิบ่คือไอ้ส่วนมากตัวนี้ก็ต้องเอาออกเด้ครับคันผู้ใดมีเวลานี่จงไว้ฟักเดียวเอาง่ายๆนะนี่ผมมาบ่ฮอดแถวนี่
ครับ
มันก็เลยหลงเหลือมันก็เลยฟักอะ ประมาณซ้ำนี่แหละครับฟักละห้าบาทผมขายนี่
อืม
ครับ
อันนี้พันธุ์ข้าวเหนียว
ครับข้าวเหนียวครับ
สีขาว
ฟักละห้าบาทสีขาวม่วงครับ
บอกเทคนิคพี่น้องนะครับนอกจากพี่น้องต้องการอยากจะได้ข้าวโพดจากหนูนาแล้วนะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อจะใส่เบอร์ไว้เทคนิคการปลูกข้าวโพดแบบง่ายๆดูแลง่ายๆนี่เฮาวางแผนแนวใดครับตั้งแต่เรื่อง ดิน น้ำ สายพันธุ์พื้นที่
ไอ้
ประมาณนี้ครับ
วางแผนบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าการวางแผนก็ขั้นให้ดีก็คือว่าเราต้องกล้าใส่มอดใส่ไอ้บล็อกสีดำนะครับถาดสีดำนะพี่น้องก็คงสิเคยเห็นเนาะ
โอ้ ครับ
กล้า ย้อนไอ้ บอกละเม็ดละเม็ดไว้เนาะ
ครับ
บัดที่นี่เฮามาลงตัวนี้นี่ช่วงแล้งนี่สิประมาณอาทิตย์หนึ่งครับได้ปลูกเลยเด้ได้ลงดินลงแปลงเพอเพิ่นอากาศอบอ้าวเนาะเพิ่นขึ้นเร็วเวลามาลงเฮาก็ต้องโอ้ก็เมื่อยเนี่ยอยู่ได้พี่น้องกันบ่ใส่ระบบอันนี้เนาะระบบคนหดว่าง่ายๆช่วงเพิ่นสิติดเริ่มแรกนะครับเฮาต้องหดเอาใส่บัวโรดหดยางหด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 
อืม ครับ ยามมื้อแลง
พ่อแม่นครับยามเช้าก็ดียามแลงก็ดีส่วนมากสิให้ช่วงสองช่วงนี้ละคันยามแดดเพิ่นอยากลวกเอาง่ายๆเพิ่นต้องการอาหารช่วงเช้าช่วงแลงเนาะ
ยามมื้อเช้า อืม เฮ็ดจักคนครับ
ก็ก็ผู้เดียวนี่แหละครับ
โอ้
เรื่อยๆครับ
เก่งเนาะครับเนาะ
แม่บ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน
อืม
<laughs> พอคันมันโพดน้ำเพิ่นสิบ่ขึ้นเด้ครับสีเหลืองสีแดงอยู่หั่นนะผัดสิว่าแต่บ่พอปุ๋ยเอาปุ๋ยมาใส่ก็บ่ขึ้นนะช่วงคันประมาณเพิ่นประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมานี่เฮาปล่อยน้ำใส่บ่เป็นหยังครับ
อืม
คันเพิ่นได้ไอ้รากเพิ่นหากเพิ่นได้เดินแล้วเว้าง่ายๆ
อืม
เพิ่นก็สิแข็งแรง
ครับ
คันช่วงน้อยใส่เพิ่นมีแต่ดินแจบลงไปเหลืองไอ้แม่
อืม ครับ
และก็บ่ใหญ่เว้าง่ายๆ
อืม ครับ เรื่องสายพันธุ์เรานี่ เราเฮ็ดแนวใดบ่ครับ หรือว่าเป็นหมันเลย
ไอ้
ข้าวโพดพันธุ์เรา ข้าวเหนียวกับข้าวเหลืองนี่ครับ
สายพันธุ์
เอาไว้เฮ็ดแนวใดบ่ครับ
ตัวนี้บ่ครับผมบ่แนะนำคือว่าเพิ่นกลายพันธุ์เว้าง่ายๆพี่น้องเกิดจักซี่มากินแซ่บแซ่บโอ้ยเอาไว้เห็นแนวเบิ่งหน้าจักฝากบัดไปปลูกปีรุ่นมา
โอ้ บ่รู้
ยำก็บ่ได้พี่น้องแข็ง
<laughs>
<laughs> ครับนี่ล่ะเพิ่นจังได้ไปซื้อ
เอา อืม เอาสายพันธุ์ที่
เพิ่นจังได้เฮ็ดขาย
เพิ่นเตรียมไว้ให้ซะเนาะ
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดไว้เพิ่นก็มีการอบกันหยังครับเมล็ดพันธุ์เพิ่นมันก็สิดีนะครับ
ตามหลักวิชาการขั้นตอนเพิ่น
ครับ แม่นครับขั้นตอนเพิ่น
โอ้ โอเค
บ่ว่าแต่ข้าวโพดครับพวกไอ้หมักถั่วหมักอื้อหมักหมูหมักแตงก็คือกันครับ
อืม
คันบ่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่น
อืม
ซื้อมะเขือดีมาพอได้มะเขือคืนนะครับ
อืม <chuckles>
<laughs> มันเป็นจังซั่นครับ
โอ้
ว่ามะเขือเปราะเป็นมะเขือคืน
สุดยอดเลย
ประมาณนั้นแหละครับนี่แหละครับ
อืม เอาถ้าพี่น้องสนใจข้าวโพดจะได้ผลผลิตนำนี่หรือว่ามาเยี่ยมชมสวน
ครับผม
ยินดีเนาะครับเนาะหนูนา
ครับผมยินดีครับช่วงนี้พ่อหักครับนี่
ครับ โอ้
<laughs> คันหลายมือมันสิแก่ได้ครับพี่น้องครับ
ต้องฝากได้จักหน่อย
ครับคันอยากข้าวเหนียวตรงมาช่วงนี้
ช่องทางการติดต่อ
คัน ครับผมไอ้ทางเฟซนี่แหละครับทางเฟซทางเบอร์นี่แหละครับ
เฟซนี่หนูนาบ่ครับ
ครับผมปฏิภาณน้อยหอมครับ
หนูนา ปฏิภาณน้อยหอม
ครับผม
ชื่อเฟซด้วยนะครับเนาะ
ครับผม
ชื่อเพจนำ
ชื่อเฟซครับชื่อเฟซครับ
ชื่อเฟซ ครับ ถ้าเบอร์โทรศัพท์ที่ห้อยไว้เนาะ
ครับผมครับ
ที่หน้าจอหนูหนูนามีหยังเพิ่มเติมกับพี่น้องบ้านเฮาบ่ครับผม
ก็
ฝากหยังแหน่ได้เลยครับ
ก็คงสิมีแค่นี้แหละครับก็สิบ่มีหยังเพิ่มเติมดอกก็นี่แหละครับความรู้เล็กๆน้อยๆบ้านเฮาเนาะ
แบ่งปันเนาะ
แบ่งปันกันไปครับพอได้อาชีพพอได้ซื้อขนมลูกนี่ก็สิ
ครับ
หกเจ็ดพันก็สิได้อยู่ตัวนี่คันแม่น้ขายบ่เก่งก็ดี
โอ ได้ ได้ได้ครับนี่คือรายได้นี่คืออาชีพ
ครับ
นี่คือเกษตรที่เฮาแล้วเฮ็ดแล้วมีความสุข
เนี่ย ครับปลูกเล่นๆครับจักหน่อยเอาออกนี่ก็ดำหน้าเด้นี่พี่น้องนี่
ครับผม สุดยอดเลย
ครับไถดำหน้าแล้วเพราะว่าเฮา
แค่ระยะเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น
ครับ
ได้ผลผลิตแล้ว
เพราะว่าเฮาเฮ็ดช่วงนี้เพราะหยังเพราะบ่ได้หดนะเฮาเฮ็ดท่าน้ำท่าฝนเว้าง่ายๆก็
อืม ครับ
พอดีละก็เสี่ยงกับการล้มอยู่แต่ว่าล้มมาสุดแรกนี่ล้มเด้พี่น้องเพิ่นลุกใหม่
อืม ครับ
นี่แหละคนก็ ล้มและลุก
อืม
ข้าวโพดก็ล้มก็ลุกได้คือกันครับนี่
อันนี้คือ
คันแม่นเที่ยวสามนี่ย่านบ่ลุกอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นปักแล้ว
ล้ม
ครับ
ลุกให้เป็น
ครับ
แล้วจะประสบความสำเร็จ
แม่นครับผม
เช่นหนูนาปฏิภาณน้อยหอม
ครับผม ครับผม
ขอบคุณหนูนาหลายๆมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ